ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา ติดตั้งเกมแต่งตัวที่มันสนุกนะคะ เราก็ เลื่อนไปด้านล่าง ก็จะเจอเป็นแบบนี้ เราชอบแต่งตัวแบบไหนแล้วก็แต่งตัวแบบนั้นเลย แล้วก็พี่ก็ เลือกเป็นเอลซ่า นะเราก็จะติดตั้งกันเลย เราก็ รอ ก็ได้แล้ว เราก็ จะเข้าไปในเกมกันวันนี้เราก็จะพามาลองทุกเกม ในเกมแต่งตัวทุกโหมดเลยนะคะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าจอดำ หน้าปกสวยมากเลย คนอย่า ลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าทุกคนชอบตัวละครตัวไหนที่พี่แต่งนะคะ มันก็จะมีสองตัวให้อย่างนี้ มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ เราจะแต่งตัวนี้ ก็แต่งไม่ได้ อันนี้น่าจะคือ จะเป็นพี่เอลซ่า อันนี้เราก็จะแต่งเป็นน้องเอลซ่านะ ก็จะเอาประมาณนี้ แล้วก็ทรงผมสามารถเลือกได้เองเลย นี่แล้วก็จะเอาแบบนี้แน่ สวยแล้วนะ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกตา ลูกตา ควรจะเลือกแบบไหนก็ได้นะ ถ้าใครมีเกมนี้นะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเสื้อผ้าให้ เราจะแต่งเป็นอะไรก็ได้นะ เขาให้เราตามใจแต่งเสื้ออะไรก็ได้ เดี๋ยวก็ อันนี้น่าจะเหมาะกับเขา หรือเราจะให้เขาเป็น ใส่เสื้ออย่างนี้ดี นี่ก็สวยนะทุกคน เราจะ เลือกไปอีกเผื่อเจออันที่สวยนะ อันนี้ก็สวย แต่พี่ว่าอันนี้มันก็สวยอยู่ คนพี่เอาเป็นแบบนี้ละกัน กางเกงเราขอไม่ใส่นะอันนี้ อ๋อจะเป็นแบบนี้เหรอ พี่ว่าอันนี้เหมาะสุดนะ เข้ากับสีสันด้วย งั้นมาที่ราชินี ที่มงกุฎนะ อันนี้ก็คือเป็นพวกมงกุฎ อันนี้ไม่เหมาะเลย อันนี้ทุกคนดอกไม้นี้น่าจะเหมาะสุด เรามาหารองเท้าให้นางกัน อันนี้เราก็จะ เลือกข้อกำไลข้อมือให้นาง อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า หรือเอาร่มดี เอาเป็น ดอกกุหลาบดีกว่านะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงให้ด้วย อันนี้น้องหมาน่ารักสุด นะ แต่เราไม่เอา เสร็จแล้วก็มีให้ปูห้องด้วยทุกคนดูสิ เราจะอยู่เป็นแบบนี้ อันนี้ทำไม อ๋อ ทุกคนมันมีให้เปลี่ยนตรงนี้ด้วย ก็ สงสัย นะคะว่าทำไมคนมันแต่งไม่ได้ ก็จะเอาเป็นแบบพี่น้องสาวแฝดกันเลยไหมทุกคน เพราะว่า คือทุกคนมาเอาพี่น้องสาวแฝดไม่ได้ต้องโฆษณานะ งั้นคนนี้ก็เป็นเอลซ่าละกัน วิดวงตาเขาโคตรน่ารักเลย อันนี้คิ้วเขาเนาะ ก็จะเป็น สีประมาณนี้ นี่เอลซ่าก็ชอบ สีแบบนี้มากเลย เอาแบบนี้ดี เมื่อกี้โอ้ทุกคนมันต้องโฆษณา งั้นพี่เอลซ่าน่าจะแต่งตัวอย่างนี้เหมาะนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ชุดนี้น่าจะเหมาะสุดกับพี่เอลซ่าแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเพิ่มเติมของ น้องหน่อย น้องของเอลซ่าทุกคนพี่ก็งงมากเลย ทำไมของเอลซ่าต้องโฆษณานะ จากเปลี่ยนอย่างเงี้ยเนี่ยนะของน้องอะ นั่นแหละทำไมต้องโฆษณาพี่ก็งงเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องสับแฝกกันก็ได้ เดี๋ยวนี้ของพี่เอลซ่า น้องก็ต้องโฆษณาก็งงนะ เขาน่าจะไม่ให้ซ้ำตัวละครกันแน่ แต่มันสามารถโฆษณาได้ จะเปลี่ยนแค่ชุดพอ เมื่อกี้พี่เห็นชุดแบบ นี้แหละ ของน้องก็จะเป็นสีแบบนี้ ก็สวยนะทุกคน แต่ ทำไมเหมือนแบบว่าคนนี้เขาจะไม่มีดอกไม้ติดบนหัว แล้วก็ต้องเอาให้มันเหมือนนะ ให้เหมือนสาวแฝด อันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะดอกไม้ไม่มีสีไหนเข้ากับเขาเลย เฮ้ยทุกคนรองเท้าเราจะมองเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรนะ คนนี้ได้ใส่รองเท้ายังเนี่ย จะลอง ดูนะ ว่าเขาได้ใส่รองเท้ายัง นี่รองเท้านี้ โอเค เขายังไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วก็ใส่เพิ่มเติมไปให้เขาเลย แล้วก็ต้องมีถือดอกไม้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ อืม ดอกไม้ก็จะเอาเป็น นี้ถุงมือนะคะทุกคน เราก็จะไม่ใส่ อันนี้ของพี่เอลซ่า เราก็จะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ข้างนี้นะ เราก็จะเอาเป็นถือดอกไม้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน คนว่าสวยไหมคะ ต่อไปอยากให้ พี่อัปเดต เกมอะไร คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ